สวัสดีครับ อยู่กับช่อง M Channel ครับมื้อนี้ วันนี้มีรอบจัดส่งนะครับ คุณพ่อนะครับ จังหวัด ลำปางนะครับอำเภอเมืองนะครับ ตอนนี้ก็ ทางเรานะครับได้ทำการจัดส่งนะครับคาดซิ่งนะครับคาดติดรถไถนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เอส พี นะครับ เป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นนะครับ ติดตั้งกับผานนะครับ ตัวนี้เราแถมนะครับ นี่ของแถมนะครับ เป็น ตัวยึดแล้วก็ น็อตนะครับ นี่ครับ ตัวยึดแล้วก็น็อตนะครับ ครับ ตรงรุ่นไปให้คุณพ่อเลยนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของการห่อหุ้มนะครับ เดี๋ยวจะมีพนักงานนะครับของไปรษณีย์นะครับ ทางร้านจัดส่งเป็นขนส่งไปรษณีย์นะครับ เดี๋ยวจะมีพนักงานเขามาห่อกันกระแทกให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ อุปกรณ์ที่เราส่งไปนะครับ เสียหายนะครับ หรือว่าสีอาจจะ สีอาจจะถลอกนะครับ หรือว่าสีหลุดนะครับ สีหลุดร่อนนะครับ เรา ได้ทำการเนาะห่อกันกระแทกให้เรียบร้อยครับ ในการจัดส่งนะครับ ตอนนี้ก็ค่าส่งก็ขึ้นอยู่แล้วแต่จังหวัดเด้อครับ แล้วแต่จังหวัดนะครับค่าส่งบ่เท่ากันเนาะครับบ่คือกัน อันนี้ค่าส่งคิดนำคุณพ่อ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ว่าค่าส่งมันก็เกินนั่นอยู่ครับ แต่ผมกะ พ่อเพิ่นอยากได้เนาะกะ ผมกะ ได้จกค่าส่งให้กับพ่อเพิ่นไปนำเนาะครับเนาะค่าส่งทั้งหมดกะ พร้อมค่าห่อค่าหยังกะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน หกร้อย บาทนะครับ ผมก็ได้ทำการ โทรไปหาคุณพ่อแล้วให้คุณพ่อนะครับ ไปรับที่สาขาเนาะครับ เพราะว่า ไปรษณีย์เพิ่นบ่ได้ส่งให้ฮอดบ้านเนาะครับ ลูกค้าก็ขี่รถไปรับเอาอยู่ที่สาขาใกล้บ้านนะครับ บ้านอยู่ใกล้บ้านเพิ่นอยู่ใกล้อำเภอเมืองครับ สาขาอำเภอเมืองนะครับกะสิ ของกะสิไปอยู่หันไปฮอดเดี๋ยวก็จะมีพนักงานโทรหานะครับเฮาก็ขี่รถไปรับเอาอยู่หันได้เลยนะครับเพราะว่าจะเป็นจังหวัดใดนะครับ ผมก็ส่งให้ได้นะครับเนาะสำหรับลูกค้าที่สอบถามเข้ามาอยู่ต่างจังหวัดกะค่าส่งก็คิดตามจริงเนาะครับเนาะ อ่ะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับสำหรับการจัดส่งคาดมือนี้นะครับเนาะ ทางร้านเราก็จัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะ ส่งรูปไปในไลน์ให้คุณพ่อเราเบิ่งว่าการจัดส่งห่อหุ้มเป็นยังไงเนาะครับเนาะ อ่าก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ผู้ใดสนใจอยากจะได้คาดติดรถไถพร้อมส่งเนาะครับ มีรุ่น สามสิบสี่ สามสิบหก สี่สิบ ห้าสิบแรงเนาะครับเนาะราคาก็จะแตกต่างกันไปโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ สี่เจ็ดแปดหนึ่งสามหก นะครับ ช่างเอ็มนะครับเนาะหรือว่าจะเข้าไปดูรีวิวในช่องก็ได้นะครับ ในช่อง YouTube M Channel ครับ หรือว่าช่องนี้แหละครับ เขาไปเบิ่งรีวิวข้างล่างเนาะครับ ที่ผมรีวิวไว้ในการจัดส่งขาดแต่ละรอบนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ทำการไปรษณีย์ครับนี่ นะครับ ในเรื่องของการห่อหุ้มเพิ่นกะเดี๋ยว เพิ่นกะสิมาห่อให้เรียบร้อยเนาะครับเนาะฝากเอาไว้ส่ำนี้ครับ อ่า สวัสดีครับ